ไปบุรีรัมย์แม่งยังยังคนยังน้อย นักข่าว มีคนยกคืน
ก็สวัสดีนะครับพี่ๆสื่อมวลชน ทั้งหมดนะครับเอ่อผมพิรักษ์หลุทองนะครับวันนี้มา ผมมากับแบ็คอาทิตย์นะครับในผมมาแนะนำสโมสร เอสซีจีเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ก็ก่อนอื่นคงจะต้องพูดในเรื่องของสโมสรก่อน นะครับในคดีเอ่อเรื่องราวที่เกิดขึ้น ทั้งหมดนะฮะเกี่ยวกับเคสของน้องแบ็คอาทิตย์นะครับซึ่งเป็นนักบอลของสโมสร เอสซีจีเมืองทองยูไนเต็ด ทางสโมสรก็มีความเสียใจนะครับกับกับเรื่องที่เกิดขึ้น นะครับแล้วก็ในขั้นต้นเนี่ยเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วง สงกรานต์อยู่นะครับก็มีการประชุมกันย่อยๆขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็เราก็ได้คุยกับทางน้องแล้วแล้วก็ได้ตักเตือนไปแล้วนะครับแล้วก็ ทางสโมสรเนี่ยในขั้นต้นในเบื้องต้นนะครับก็ได้ลงโทษในเบื้องต้นก่อนคือการตัดเงินเดือนของนักบอลนะครับเพื่ออาทิตย์เป็นเวลาเอ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาหกเดือน นะครับ แล้วก็ตอนนี้เอ่อเรื่องทั้งหมดเนี่ยได้เข้าสู่ระบบ ของกระบวนการยุติธรรมแล้ว ซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยถ้ามีอะไรมากกว่านี้สโมสรจะต้องมี การประชุมบอร์ดขึ้นมานะครับ หลังหลังเปิดสงกรานต์มานะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรมากกว่านี้ก็คงมีบทลงโทษที่ที่เด็ดขาดและมากกว่านี้นะครับซึ่งตอนนี้เป็นขั้นต้นก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอให้ ให้ให้เรื่องทั้งหมดเนี่ยเข้าเข้าในรูปของเอ่อกระบวนการยุติธรรมก่อนนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยว ทางแบ็คเนี่ยคงมีอะไรจะจะขอ พูดกับพี่ๆนะสื่อมวลชนนะครับไปไปถึง ในเรื่องของรูปรูปความนิดนึงด้วยนะครับแล้วก็แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราจะขอ ไม่ตอบข้อมูลต่างๆในเรื่องของของของรูปความรูปเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับเพราะนี้เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมเรื่องของตำรวจแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในรายละเอียดของสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเราคงเอามาพูดตรงนี้ไม่ได้แต่คงมีเมสเสจจากของอาทิตย์ไป ในในวันนี้ที่น้องเขาอยากมีอะไรพูดนะครับเดี๋ยวเชิญน้องแบงค์
ครับ ก็ผมขอโทษนะครับใน ขอโทษคุณพ่อคุณแม่ ของน้องมีน่าด้วยครับที่ พฤติกรรมแล้วก็การกระทำของผม ทำให้ครอบครัวของน้อง เสียชื่อเสียง แต่ ผมไม่มีเจตนาใดๆที่ทางผิดกฎหมาย แล้วผมขอโทษสโมสร เอส ซี จี เมืองทอง ที่ ส่งผลให้เสียชื่อเสียงของสโมสร ผมขอโทษ โค้ชซิโก้ที่เป็นแบบอย่างและตัวอย่างให้เยาวชนไม่ดี ผมขอโทษแฟนคลับ ที่คอยให้กำลังใจติดตามผลงานตลอด ซึ่งต้องผิดหวัง ซึ่ง บทเรียนนี้ผมพูดตรงว่ามัน ล้ำค่ามากจริงๆ ผมจะทำจะ นำมาแก้ไขและปรับปรุงไม่ให้มันเกิดขึ้น ผมก็ไม่อยากให้เยาวชนและน้องๆทำตามผม สุดท้ายนี้ผมก็ ขอขอโทษ คุณพ่อคุณแม่น้องมีน่าด้วยจริงๆครับ
เราพูดคุยกันยังครับว่า พูดคุยยังไงเบื้องต้นหรือยัง
ก็จริงๆเรื่องนี้พอดีตอนนี้มันเข้าเรื่องของกระบวนการยุติธรรมไปแล้วนะครับเราก็ปล่อยให้ทางทางตำรวจเป็นคนจัดการ ทั้งหมดครับ
คือเราไป เจรจาประนีประนอมกับเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวรอทางทางทางตำรวจดีกว่าครับ ทางตำรวจเขาจะติดต่อแล้วก็คงคงมีการ ขบวนการของเขาครับ
นอกจากตัดเงินเดือนแล้วก็จะส่งผลกับการลงสนาม
คืออย่างที่ผมเรียนนะครับตอนนี้อยู่ในเข้าเอ่อเข้าขบวนการอยู่ในเรื่องของตำรวจกระบวนการยุติธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยในช่วงที่หยุดสงกรานต์มาทั้งหมดเนี่ย เอ่อทางเราก็ตัดสินใจว่าเราจะตัดเงินเดือนก่อนในในในเป็นการลงโทษเบื้องต้นนะครับซึ่งในเรื่องนี้มันจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอยู่แล้วแล้วก็หลังจากนี้ไปเนี่ยถ้ามีอะไรมากกว่านี้ทางบอร์ดของเมืองทองเองเอ่อทางจะต้องประชุมกันอีกรอบหนึ่งแล้วก็ต้องมีบทลงโทษที่ที่เด็ดขาดแล้วก็หนักขึ้นมาตาม เอ่อสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
ถามแบล็กนะครับว่ามีโอกาสจะเดี๋ยวได้ลงทีมชาติไหมครับ
อันนี้ผมไม่ขอตอบอย่างแล้วแต่โค้ชพี่โก้จะพิจารณาครับ
แล้วสภาพจิตใจตอนนี้พร้อมที่จะเล่นให้กับสโมสร พร้อมไหม
ก็ แน่นอนครับผมก็มีความเครียดนิดหน่อยพ่อแม่ผมก็เครียดคือทุกคนเครียดไปหมดตอนนี้แต่ว่า ผมเชื่อว่าในสนามผมไม่มีผลกระทบอยู่แล้วครับเพราะว่าผม ในสนามทุกคนก็รู้อยู่ว่าผมเป็นยังไงครับ
วันอังคารจะไปที่สอนอไหมคะ ตามหมายเรียก
เรียนในวันอังคาร ที่มีหมายเรียกเนี่ยทางอาทิตย์มีได้มีนัด ส่วนตัวไว้ก่อนอยู่แล้วที่ประจวบนะครับซึ่งเราก็ประสานฝ่ายกฎหมายไปให้คุยตำรวจไปแล้วนะครับก็คงมีการนัดใหม่ในในในเร็ววัน นะครับ
ช่วงการแข่งขันช่วงนี้เนี่ยแบ็คจะมีโอกาสลงสนามให้เมืองทอง
ก็อย่างที่ผมเรียนนะครับณเวลานี้เนี่ยการลงโทษเบื้องต้นตอนนี้คือตัดการตัดเงินเดือน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เวลา หก เดือนนะครับ อื่นๆที่จะมีการลงโทษมากกว่านี้เดี๋ยวผมต้องรอบอร์ดใหญ่ของ เอส ซี จี เมืองทองประชุมกันอีกทีหนึ่ง หลังมีความคืบหน้าในด้านของกระบวนการยุติธรรมมากขึ้นกว่านี้ครับ
มีความพยายามในการขอเจรจากับทางฝ่ายหญิงไหมคะ
ครับก็จริงๆผมอย่างที่ผมเรียนนะฮะก็คงเป็นเป็นในฝั่งของกระบวนการยุติธรรมของตำรวจคงคงจะต้องให้ทั้งสองฝ่าย ดำเนินการอะไรบางอย่างตาม process ของเขาอยู่แล้วครับ โอเค
โอเคนะครับ
ครับโอเคขอบคุณครับ
มากครับขอบคุณมากครับ
ครับ